สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำเซลฟอร์ดปทุมธานีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะน้ำมีตัวรุ่นเอเวอเรสต์นะคะ เป็นเจ้าสีดำคันนี้เลยนะคะ มาให้กับลูกค้าดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในราคา 1,599,000 ของเรานั่นเองนะคะ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกับน้ำเลยนะคะ ว่าตัวนี้น้ำใส่อะไรแล้วก็เพิ่มอะไรเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวนี้นะคะเริ่มด้านหน้ากันได้นะคะ ตัวนี้นะคะน้ำเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบขนาดใหญ่นะคะ พร้อมไปด้วยตัว มามัดแต่งของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่แล้วก็ดูสปอร์ตหรูหราขึ้นมาเลยนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ พร้อมไฟ LED 3 ดวงนี้นะคะ ใส่ให้นะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยนะคะ ตรงฝากระโปรงของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ตัวหนังสือคำว่า เอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ให้ดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหราขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นสเกิร์ตของชุดแต่งของตัววิกเตอร์ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะใส่สปอร์ตแล้วก็ดูหรูหราขึ้นมาเลยนะคะ แบบขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดไปด้วยสีกาไฟนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ รุ่นเอเวอเรสต์ของเรานะคะ ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นไฟตัดหมอกนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่สปอร์ตให้แบบดูหรูหรานะคะ เปิดเวลากลางคืนเลยนะคะ แล้วก็ ถัดมาของเราเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวไฟของเราเลยนะคะ ไฟตัวนี้นะคะก็เปลี่ยนให้นะคะ โคมไฟด้านในนะคะ ก็จะเป็นตัวไฟมัดแตงของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีครีบฉลามด้านใน3 ครีบนะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยไฟลูกแก้วนะคะ แล้วก็ไฟวงแหวนรอบนอกนะคะ ใส่ให้แล้วก็ไฟ daylight ด้านข้างนี้นะคะ เปิดเวลากลางคืนก็วิ่งเวลากลางคืนก็คือทำให้สปอร์ตแล้วก็ส่องแสงสว่างได้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะคนก็นิยมกันมากที่สุดนะคะ ที่ไฟมัดแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเอเวอเรสต์หรือว่าตัวเรนเจอร์นะคะ ก็คือนิยมใช้กันอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยตัวครอบไฟด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะใส่ให้เพิ่มเติมนะคะ ป้องกันการเป็นรอยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านข้างของเราเลยนะคะ พร้อมไปด้วยตัวลายแม็กของเราเลยนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ เป็นแม็กของฟูเอลเลยนะคะ ยางก็เป็นยาง BF นะคะ รุ่นนี้นะคะ ใส่ให้นะคะ แบบขนาดใหญ่เลยนะคะ 275/55 R20 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็ใส่ให้นะคะ ก็ทำให้เกาะถนนแล้วก็วิ่งบนถนนได้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวขนาดยางนี้เป็นขนาดใหญ่นะคะ เวลาเลี้ยวหรือว่าเข้าโค้งก็จะไม่ติดนะคะ ตัวนี้นะคะ แบบขนาดใหญ่ได้มาตรฐานเลยนะคะ มุมด้านหลังของเรานะคะ ก็มาดูไฟกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นไฟ GLC นะคะ ตัวนี้นะคะใส่ให้นะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตนะคะ แบบหรูหราอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมไปด้วยนะคะ ตัว ไฟตัดท้ายตัวนี้เลยนะคะ ก็ เป็นไฟนะคะ เวลาเหยียบเบรกนะคะ ก็ทำให้สปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรานะคะ วิ่ง เวลาเราเหยียบ ไฟท้ายนั่นเองนะคะ ก็จะวิ่งเป็นแสงไฟขึ้นมานะคะ แล้วก็ พร้อมไปด้วยตัวนี้เลยนะคะ เป็นไฟตัดหมอกด้านท้ายของเรานั่นเองนะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรานะคะ ตัวนี้นะคะ ติดเพิ่มเติมแล้วก็ใส่ให้นะคะ แล้วก็พร้อมไปด้วยท่อคู่ของเรานั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็ใส่ให้นะคะ ก็ดูทำให้เสียงนุ่มนวลขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ พร้อมไปด้วยตัวสลูปเลยนะคะ ตรงหลังคานะคะ มีสลูปให้พร้อมเลยนะคะ รุ่นตัว1,599,000ของเรานะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถฟอร์ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอเวอเรสต์หรือว่าเรนเจอร์นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็โทรหาน้ำได้เลยนะคะ เบอร์ที่โชว์อยู่ด้านหน้าหรือว่าน้ำขึ้นเบอร์ไว้ให้นี้นะคะ หรือว่า ID Line นะคะ ลูกค้าก็โทรหาน้ำได้เลยนะคะ อยากได้รถรุ่นไหนตัวไหนของ Ford Ranger หรือว่า Ford Everest นะคะ ก็สอบถามน้ำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น โปรโมชั่นแบบไหน หรือว่าเรื่องดอกเบี้ยนะคะ ก็สอบถามได้เลยน้ำยินดีให้บริการเต็มที่เนาะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าก็เจอกับน้ำใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้าไปดู YouTube ของน้ำด้วยนะคะ อยากได้รถฟอร์ดก็อย่าลืมน้ำเซลฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ